โอ้ยมันก็สิเฒ่าตั้งแต่พวกพวกกวนผมว่าท่านเกิดถูกไหม
<laughs>
เกิดมาเห็นรถไหมคมๆไหมมันข้ามไหมเนาะ
นี่อันอันพวกจังสี่กับเวลาเฮ็ดออกมันก็ออกมาเหมือนเลยค่ะน้ำจังสี่มันมันยาวออกมาพอหากมันมันลอยออกมาพี่
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
หากมันลอยมามันก็สิออก
สโหนนี่สโหนยังก็ได้ไหมเนาะครับ
สโนนี่ต้องเป็นเขียวใหญ่แดงใหญ่ค่ะ
นี่บ่เขียวใหญ่ยังยังที
ท่าน แมน
โอ
เอาพันธุ์ไปบ้า
อันนี้
้
นเลยนี่บ่เอื้ออยู่เกษตร
มันหลายปีเลยเด้อค่ะนี่ เชื้อติดแล้วนี่พวกนี้เชื้อมันพร้อมที่สิออกอีกแล้วนี่เขายังบ่ทันได้หดน้ำไปคือ เขาสิพักจักหามือเขาจังสิให้น้ำมันเพราะว่าเขาเพิ่งจะพักได้สองมือหนึงเหลืออีกสามมือ
ครับครับ
มันสิอันนี้แห้งโคตร
ไปหา ต้นสโนปลูกดีกว่า
เนี่ยเนี่ยสโนมันจะเป็น
ปลูกว่าโดน
นี่
พันธุ์ใหญ่
ปลูกพวกสโนนี่บ่เกินสิบมื้อ
เออสโนนี่นี่ติ
อืมสโนพันธุ์ใหญ่
เก้ามื้อ
เขียวใหญ่แดงใหญ่ค่ะนี่พันธุ์สโน ถ้าเขาปลูกไว้หญ้าสิบ่มี
โอ้เขียวเดียใหญ่แดงใหญ่
เออ
ใช้มองเห็นออกมันออก
นี่แหละน้ำมูนี่ละจ้าแม่นเมื่อละจ้า
บ่
บัด
เขาอยู่
บ่เดี๋ยวนี้มีบ่บอกให้เบิ่ง
ไม่มีเลยหมดชุดแล้ว
บัดที่นี่มันโดนปานใดมันจังออก
คันกกไม้งามกันพื้นที่สมบูรณ์กับบ่โดนค่ะสี่เดือนห้าเดือนก็ออก
อ๋ออ๋อ
กันกำหนดเท่ากับประมาณหกเดือนบ่เกินเจ็ดเดือน
ครับครับ
แต่ส่วนมากที่ที่ลูกแปลงเฮ็ดว่าบ่บ่ถึงห้าเดือนสี่เดือน
ครับครับ
ผลผลการเห็นดอกไงถนูที่ดอกไงก็ก็แก่เด้อเนาะนี่เนาะ
แมน ดอกใหญ่น่ะดอกสมบูรณ์พร้อมขาจะใหญ่
ดอก
ดอกเกะต้นแกนี่สิแบบ มันสิเป็นขาบ่สมบูรณ์เลยมันสิเหี่ยวขึ้นเลยสิแหม
ครับครับ
อันนี้มันสิใหญ่เพราะว่าพวก
อันนี้มันดินเข้าเจ้ากับดินท่ามเนาะดินมันได้มั้ง
กกกกสโนมันให้มันให้